แม่น้องระดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับผมแม่น้อง
ครับ
จากช่องวะเนี่ย
ณดา ก็หลายช่องอยู่
บ่แม่นสิบ
สองสี่หกแปดเก้าช่องโอ้ยเก้าดีตัวนี้
แม่น้องณดาหรือว่าน้องแป้งเนาะครับผมท่าน
เก้าดีสิบดี
อ่า
ผู้ชม
เพิ่นว่าเก้าดี
เก้าดีนะเออ
ครับผม
สิบดี
แนะนำตัวหน่อย
อันรู้สึกแม่น้องนาดาเด้อจ้ะ
ช่องอะไร
ช่องนนเอ้ยเว้น
อย่าว่ามันอย่ามาเลียนแบบไหมล่ะ
ช่องแม่อันฝากช่องให้เด้อจ้ะเด้อแม่น้องนาดาพาโชคหากเห็ดได้เดือนหนึ่งเป็นน้องใหม่เด้อจ้าว่าผิดถึงในเขียนผิดถึงเด้อจ้าเป็นคนลาวบริเรียน
สวัสดีเอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุก
จ้า
ฝั่งลาว
ช่อง
ฝั่งลาวฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศด้วยนะคะ
ด้วย หลายท่านหลายคนก็อยากอยากถามอยากรู้นะคะเอ่อหลายๆคนที่เว้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะเขาบอกว่าช่องนนทิยานี่โปร่งใสมากทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนถึงช้าถึงเร็วถึงอ่านรายชื่อทุกรายชื่ออันนั้นมันเป็นเงินส่วนหน่อยที่นนทิยาเป็นสะพานบุญให้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่น้องนั่นน้องนี่นะคะที่นนทิยาเป็นสะพานบุญจะอ่านรายชื่อเพราะมันเป็นเงินส่วนหน่อยแต่ว่าครั้งนี้นะคะที่แม่น้องระดาเอาแนวทางมาลงผีขึ้นรถหกเจ็ดหางเดียวนะคะ เอฟ ซี ของเฮาถูกทั่วประเทศถูกทั่วหมู่บ้านทั้งอำเภอถูกหมดนะคะก็ทั้งบุญนำทั้งบางคนก็น้อยบางคนก็หลายรายชื่อนี่บอกตรงๆนะคะหลายมากเป็นพันนะคะส่วนหนึ่งเขาบัญชีนนทิยานะคะส่วนหนึ่งเขาบัญชีแม่น้องณดาอันนั้นเฮาบ่รู้นะว่าเป็นจำนวนเงินเท่าใดบ่รู้นะคะแต่ว่าบัญชีนนทิยาที่ผ่านผ่านบัญชีนนทิยานี่บอกตรงๆนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะแต่ว่านนทิยาขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่สามารถอ่านรายชื่อได้เพราะว่ากลัวผิดกฎทางบริษัทนะคะเพราะว่าจะเป็นการเลียไล่เพราะว่ามันเป็นรายชื่อหลายขอเว้าผ่านคลิปนี้ว่าทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะมีการไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังนะคะเพราะว่านนทิยาก็จะมอบให้เห็นเห็นแต่ว่าขอโทษว่าบ่ได้อ่านรายชื่อเพราะว่าลุงเฮงอ่านรายชื่อรู้สึกว่าจะถือปิดไปช่องนึงติดแดงนะคะแม่นบ่ลุง
ครับผม
โอ้ยแต่สงสารนะลุงก่อย
ถือติดไปช่องหนึงแล้วก็ติดแดงอีกช่องใหญ่ยังติดแดงอยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยเด้อทีมงานของเขาบ่ขออ่านรายชื่อนะครับ
ก็เลยจะบ่อ่านรายชื่อนะคะ นะคะที่ผ่านบัญชีนนทิยาได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทมอบไปเลยนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุขอให้
มาตู่เคยจับเงินแสน
สาธุนำเลยครับเด้
มีโชคใหญ่เด้อ
จับเงินแสน
อ
ครับงวดนี้ครับ
เอาถึงมือแล้วเด้อ
รับเงินแสนครับ
ถึงมือแล้วนะคะ
ขอบคุณเด้อค่ะเอฟ ซี
รับเงินแสนนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าค่ะผม เอฟ ซี ก็คือสิบ่ได้จับเงินแสนหรอกจ้า
อีกส่วนหนึ่งที่ เอฟ ซี โอนมาที่นนทิยาไปซื้อสารซื้อผลไม้ซื้อของหวายนะคะที่ให้นนทิยาโดยตรงที่ไปซื้อนั่นก็ไปซื้อให้แล้วนะคะทั้งหัวหมูสามหัวไก่ห้าโตนะคะแล้วก็กล้วยหอมทองห้าหวีอย่างนี้เฮาซื้อให้หมดแล้วของหวายนะคะก็เป็นจำนวนเงินของหวายก็เกือบ สองหมื่น นะคะนนทิยากับแม่น้องระดาก็ไหว้ให้แล้วนะคะแต่ว่าขอโทษหลายๆที่บ่ได้อ่านรายชื่อนะคะลุงเฮงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับก็คงสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า เอ่อมันก็มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ
ทางช่องเนาะ
การทำงานนะครับ เกี่ยวกับช่องนะครับกับ ทางแอดมินก็พยายามนะครับ ทุกท่านทุกคนทุกช่องพยายามรักษาเอ่อสถานภาพตรงนี้ให้ได้นะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ตามแนวทางของแม่น้องณดาหรือว่าอีกหลาย
แม่น
ๆ ท่านที่เพิ่นให้แนวทางมาในช่องของเฮานะครับ
ถ้ามันเป็นเงินหน่อยเราอาจจะอ่านให้ได้เนาะ
ครับคันคันเป็นนิดๆน้อยๆอาจจะได้อยู่นะครับ แต่นี่ก็มีผู้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ติดตามทางช่องพ่อเฮงก็บอกว่าเพิ่นก็ร่วมนะครับทำบุญมานำเพิ่นก็ฝาก นะครับซื้อของไหว้มาพร้อมนะครับพ่อเฮงก็เลยเคยบอกไว้ว่าพ่อเฮงก็สิมาหาแม่น้องณดาอยู่ก็สิมาร่วมงานอยู่นะครับ มื้อนี้ก็มีจำนวนนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่เพิ่นฝากมานะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตบ่อ่านคือกันเด้อครับ เด้อฮอดฮอดฮอดมือเพิ่นแล้วเด้อ
ช่องเฮง
อ่าถึงมือแล้วนะครับเด้อถึงมือแล้ว
ครับเด้ อนะครับสาธุสาธุสาธุเนาะ
โมทนาบุญนำเด้อค่ะเอฟ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเพิ่นนี่ซื้อ
ซี นะคะ
รางวัลใหญ่
ของไหว้นะครับ
อ่า
นะครับ อันนี้ส่วนโตนะครับเพิ่นเข้ามาทางช่องพ่อเฮงนะครั่บ
ขอบคุณเอฟ ซี แน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อวยพรให้เพิ่นแหน่ค่ะ
เดี๋ยว จะช่วยบ่จังได
ให้เพิ่นถูกสามตัวตรง
ให้เพิ่นโชคให้ลาภเด้อให้มันคือเก่างวดนี่ก็สามตัวตรงๆถึงทั้งบนทั้งล่าง
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้คนเขาทั้งประเทศเลยเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
ให้คนล้างไม้ปูให้ยาแบบว่านี่เลยแต่ว่าสัญญาเพิ่นไว้ว่าคำเขาเลขงวดนี่สิอัน
เออ
สิไปทำความสะอาดตัดมันยังจะตัดหญ้าตัด
อื
ตัดหญ้าให้
หยังให้เพิ่น
ม
เกลี้ยงแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้ก็ขออวยพรให้เข้า
แม่นสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ขอให้เขาค่อยว่า
บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นคลิปแล้วก็บ่จ่างกับตัวเลข ตัวเลขที่มาที่ไป ปู่เพิ่นบอกว่าจั่งใด
อัน
ฝันเริ่มแรกเลยเริ่มแรกเลยอะค่ะ
เด้อจะว่าเรื่องความฝันเนาะ ความฝันก็คืออัน อันฝันน่ะคือภาพตัดมาต้องต้องเทียนเพิ่นสิย้อนนั่นย้อนเคลื่อน
ขึ้นรถ
ขึ้นรถเลย
ค่ะ
ย้อนขึ้นมากับคำเว้าเก่าๆเดิมๆเพิ่นบอกกับเฮาคือคำเว้าได้เพิ่นบอกกับว่าเฮาคือเก่าไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างแต่ว่าลงรถ
อืม
ผู้ชายปกติเพิ่นบ่ได้บอกกันบ่จ้ะบ่ได้บอกลงรถเพิ่นลงรถก่อนเพิ่นบอกปู่นะเลขออกแปดศูนย์เด้อนางเพิ่นว่าเพิ่นก็ลงรถคือคือบัดนี้ต่อไปก็เป็นคิวคิวยาคิว
อืม
คือยา
ยาเพิ่นก็ย่างลงมาปกติเพิ่นต้องอัน เพิ่นสิบอกเลขกันบ่จ้ะ
อืม
ภาพเก่านั่นแต่เพิ่นบ่บอกเพิ่นสิย่างลงมาท้ายรถแล้วเพิ่นชี้ทะเบียนรถหนูไหมจ๊ะห้าหกแปดหนูก็หันหลังไป มันห้าห้าหกแปดหนูว่าหนูโหในความฝันหนูนะว่า
ทะเบียนทะเบียนเต็มๆมีสี่ตัว
ทะเบียนหนูมีสี่เอ่อสี่โตมีห้าหกแปดหนูก็วางสี่เพิ่นว่าห้าห้าหกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าน้ำหนูแม่เพิ่นก็มีแต่ว่าห้าหกแปดเพิ่นบอกอยู่สามเถื่อมันยังบ่ทันออกตามเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกให้ตาม
แม่นจ้ะหนูก็เลยว่าหนูก็ยังนั่งหันไปหนูบ่พอใจคือว่า เลขรถหนูมีสี่หนูมีสี่โตหนูว่า
เพิ่นคือเพิ่นคือเว้าแค่สามตัว
เพิ่นก็ยังห้าหกแปดอยู่
อ่าเลข
ติ
แม่น
รถมันเป็นจั่งซี้เนาะห้าห้าหกแปดแต่
เออ
ห้าห้า
แม่นจ้ะ
ว่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกแต่ว่าห้า
มันซ้ำกันบ่
เออมือเพิ่นก็ชี้พร้อมได้เพิ่นเว้านะ
หกแปด
อืม
อันนี้เลขรถย่าบอก
เพิ่นสิลบตัวเลขได้บ่
แม่นจ้ะสี่ห้าหกแปด หนูก็หันหนูก็บ่พอใจหนูว่าห้าห้าหกแปดหนูก็วาจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นว่าไม่เพิ่นว่า
คือบ่สิให้มันเหมิดติ
เออ มันคือบ่ซี้เบิดว่ะ
เจตนาของเพิ่นนี่สิบอกเลขสามตัวดิ
อ๋อ คือในความเว้าในความฝันยังหายเพิ่นเด้ยังยังเว่าบ่ม่วนซะตัวบ่ม่วนเว้าโทษเด้อพี่น้องว่าบ่ม่วนนะว่าไม่มันสี่ตัวได้นะบ่เป็นสามตัวว่ะ
ให้ให้ปู่นั่นน่ะ
หายให้ยาน่ะ
ให้ย่าย่า
ให้
ให้
ย่า
ยา
ยา
เออ
ย่านี่เป็นคนที่บอกหกเจ็ดงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
แม่นจ้ะมียิ่งเป็นยานเพิ่นเว้าเลยห้าหกแปดข่อยก็หันวับเลย
อืม
ห้าห้าหกแปดข่อยก็วางสิคือเฮาจำทะเบียนได้นะ
อืมเถียงเพิ่นเลย อืม
หลังจากเพิ่นบอกเลขตั้งแต่มื้อใดนี่
อ่า เมื่อวันพระ
วันพระที่ผ่านมาแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้มาปล่อยมือมือเลี้ยงแล้ว
แม่นจ้ะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ไปก่อนแต่ว่าห้ามบอก
ค่ะ
อืม
ห้ามบอกคนห้ามบอกหยังเพราะว่าเพิ่นว่าไหว้ก่อนให้หยังให้เรียบร้อยก่อน
จังบอกได้
จังบอก
อืม
จ้ะ บัดนี้พอเพิ่นลงรถยังแล้วบัดอันปู่ก็เลยว่าอย่าลืมเหมือนทะเบียนบ้านเฮาเด้อ
ค่ะ
หนึ่งสามทับเก้าข้อยก็
อืม
หนึ่งสามทับ
จำได้หนึ่งสามทับเก้า
อ
เก้า
เออื
ม
ว่าคักแต่เลยเนาะ
เออว่าหนึ่งสามทับเก้าเขียนหน้าบ้านเราอะเขียนแน่นอยู่ในหน้าบ้านตัวใหญ่ๆเราอะ
อืม
เลขบ้านเนาะ
จ้ะ
เลขเลขบ้านปู่
วันนี้ก็ได้เขียนให้เรียบร้อยเลยเนาะ
จ้ะ
เราก็ได้ยินข่าวว่าแม่น้องระดาเอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้กินผลไม้ได้กินข้าว
ฝันว่ากินองุ่น
อ่าได้กินผล
กิน
อืม
ไม้
องุ่นกินกินของดีๆไหมจ้ะความฝันน่ะ
โอ้ได้กินแต่ของดี
เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เอาเลขอันนี้แหละห้าหกแปดกับแปดศูนย์นี่แหละจ้ะ
ว่าแสดงว่าแม่น้องนาดานี่ฝันแล้วก็เลยบ่ทันได้บอกผู้ใดเอาไปเสี่ยงซะก่อน
แม่นจ้ะ แม่น
เอาไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้กินองุ่นกินผลไม้
แม่นจะกินองุ่นกินแอปเปิ้ลกินผลไม้อย่างเงี้ยความฝันว่าได้กิน
เลขเพิ่นได้แต่วันพระพุ่นเนาะ
อาหารเทศด้วยนั่นแหม อาหารเทศด้วยนั่นผลไม้
เอาค่อยค่อยค่อยได้กินก่อนเอ้าก็ได้กินก่อนหมูเด้กินก่อนหวาย
อืม
แม่เพิ่นก็สิแต่ทะเบียน
แล้วงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้แม่น้องระดาลงทุนบ่
บ่บ่ได้บ่ได้เว้าเรื่องหยังเลย
อื
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังแม่นบ่
จ้ะ
ม
แต่ว่าเราเคยเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเนาะ
เอาแม่นางเพิ่นว่านั่นแหละกูจะให้มึงจับเงินแสนเพิ่นสิบอกคำนี้ว่าสิลงลงมันก็นางเว้านะ
อืม มันก็ได้อีหลี
เอาเพิ่นก็เว้า
คุยกัน
ตัวเนี่ย
อีกติ
อันอ่ากูจะให้จับเงินแสน YouTube ก็ผ่าน เงินก็ได้
อา
อืมอืม
อา
มึงอย่าตัวกุ้งได้จากบาทกูเห็นนั่นล่ะว่ะ
ครับ
อา
ในความฝันยังเล่นโทรศัพท์ว่ะแล้วมาส่องแล้วมาเบิ่งตัวเลข
อ๋อ
เออ
โทรศัพท์ไหม
ใช่เพิ่น
เราเห็น
อืม
เลยรู้
เออไปเห็นเป็นยอดเงินสินะ
อา
ข่อยก็เลยว่าอยู่ไสยอดเงินมันมีตัวเคผมบ่เป็นเงินน่ะเนี่ยข่อยเคนี่มันตัวเคข่อยว่า
<laughs> เถียงเถียงกันอีก
โอ้ยว่ะเออ เถียงกันในความฝันว่ากับ
เสียง
เออจังในความฝันอีก
เพิ่นน่ะ เออเพิ่นก็เลยเอามาเอามากอกนะมาเงกเขาป๊อกหัวข่อย
อืม
อา
อา
เคและศูนย์เพิ่นว่าข่อยความความคิดข่อยก็คือเคมันก็เป็นเคเนาะมันจะเป็นศูนย์ยังไงเออ
ฮะ อืม
อ
ภาษาอังกฤษเอือ
มสรุปว่าเพิ่นบอกตั้งแต่วันพระแต่ว่าเพิ่นให้เว้ามื้อไหว้
จ้ะ
แนวทางของปู่ปู่บอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์
แต่ว่ากัดไว้กลับหัวนำเด้อจ้ะมันจ้ะมันกลับหัวไหมจ้ะ
แต่ว่าย่า
กลับกลับหัวนำแน่กลับหัวหรือบ่
ย่าเพิ่นย่าเพิ่นบอกเลขทะเบียนรถ
เออกลับหัวนำเพราะว่ามันมัน
ห้าหกแปดนะคะนะคะเลขบ้านเพิ่นหนึ่งสามทับเก้านะคะนะคะเบิ่งนำแม่น้องระดาได้ชัดเจนพี่น้องอ่ะ
มันยานมันอันนั้นเนาะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ชัดเจน ตอนคลิปนั้นมันจะเสียงคนหลายเนาะนะคะอันนี้จะชัดเจน
แม่นอยู่
จ้ะ
รู้ที่มาที่ไป
คลิปนี้ก็ถ่ายนำกันหลายช่องเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในเฮาคิดน้ำโหลดหลาย
ก็สิให้นนทิยาเป็นตัวแทนเป็นผู้
ไปหลายอย่าง สองอย่างเนาะนั่นโหลดก็ได้
เลขผู้บอกว่าแปดศูนย์
ข้อมูลที่แน่นกว่าหมู่ครับคลิปนี้นะครับทีมงานของเราก็ส่วนมากก็สิให้นนทิยาเป็นผู้สัมภาษณ์หลายกว่าเพราะว่านนทิยาเป็นผู้อยู่นำกินกับเป็นผู้รู้ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
จ้ะ
อ่าบางคนเนาะเอาเลขลงได้แล้ว
ก็สิได้ยินแต่เสียงนนทิยาเป็นส่วนมากนะครับ
แม่นครับ
เว้าเว้าเว้าท้าวความถึงงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องฝันแม่น้องระดาไปถ่ายคลิปบ้านนนทิยามา
บางบางบางคนก็ว่าหนูสร้างภาพนั่นนี่เนาะ
ไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปบ้านนนทิยามาแล้วย่ากับปู่มาขอขึ้นรถพ่อลงพ่อลงรถแล้วเพิ่นบอกให้ซื้อเลขอายุเพิ่นหกเจ็ด
แม่นจ้ะ
แต่ว่างวดนี้บ่แม่นความจริงเป็นความฝัน
ความฝันความฝัน
ความฝันแต่ว่าฝันลักษณะแบบเดียวเก่า
แม่นแบบเก่าขึ้นรถแบบเก่าเสื้อผ้าก็ยังเครือเก่าแม่สูทเก่า
มาขึ้นรถนำมา แน่มาขึ้นรถนำแต่ว่าบอกเลข
สุดที่เพิ่นขี่มานำเที่ยวนั้น
แม่นจ้ะ หนูก็ยังใส่สูทเก่า
แบบเดียวกันเลย
ต่างแต่ว่าตัวบอกเพิ่นบ่บอกตัวเลขหกเจ็ดนะแม่เพิ่นมาบอกแค่ห้าหกแปด
อืม
งวดก่อนเพิ่นเพิ่นมาจริงๆบ่ได้ฝัน
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้มาในความฝันพี่น้อง
บ่มามาเป็นคนเลยนะมาจ้ะ
เอฟ ซี เขาเจ้างงตรงนี้ไงนนทิยาต้องอธิบาย
แม่นแม่นจ้ะ
ตัดภาพมาว่าเหมือนไปเหมือนกันเหมือนเดิม
แม่นความฝันคือขี่รถซาเล้งกับเพิ่น
ขี่รถนำกันแล้วพอลงรถก็บอกเลข
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
แต่ว่างวดที่แล้วมานำกันบ่ได้ฝันมาจริงๆโตเป็นๆ
แม่นจ้ะ
แต่อันนี้มาเข้าความฝัน
แม่นจ้ะ
ฟังพี่น้องชัดเจนบ่
งวดงวดที่แล้วก็มี FC หลายท่านนี้เพิ่นว่าทำไมไม่ไม่ขึ้นเอ่อหมายเลขทะเบียนของซาเล้งให้ดูหน่อยตัวไหนว่าซั่น
เอาก็ขึ้นอยู่ได้ห้าห้าหกแปด
บ่บ่เที่ยวก่อนแหม
เฮาเฮาเฮาก็เขียนให้อยู่ในคลิปแรกคลิปแรก
เขียนอยู่เด้
บางคนอาจสิบ่เห็นแหม
เขียนให้อยู่ บ่เห็นแล้วเพิ่นบ่เบิ่งคลิปจนจบเนาะ
บ่คลิปบ่จบ
พอเห็นเลขแล้วเพิ่นไปเลยเนาะเพิ่นบ่เบิ่ง
ไปเลขไปเลย
เออได้เลขเอาไปอาดลาด
จนจบเนาะ
อ่าไปเลขไปเลย
บัดนี้บ่เบิ่งคลิปจบบัดที่นี่
คลิปบ่จบเลยบ่
อ่า
กระจ่างว่าเป็นนี่
เห็น
ก็อาจจะมาออกงวดนี้เด้อ
พี่น้องเอฟ ซีชัดเจนหรือยังคะเนี่ยค่ะเพิ่น
เวลาดูคลิปดูให้จบนะครับ
อ้าวแม่น้องรัตดา
เดี๋ยวเดี๋ยวถาขอถามแม่น้องณดาอีกแน่น้อยหนึ่งเพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าตอนที่เพิ่นขี่ซาเล้งตอนจะเข้าไปหาศาลปู่ศาลย่าน่ะเพิ่นประสบกับอิหยังเกาะ
จ้ะ
อ๋อ
เหตุการณ์
เอา
งูบ่
นั่น
เริ่มแรกเนาะเริ่มเริ่มเอาตอนใด
เอาเลยครับเอาตอนช่วงที่ว่าเห็นเพิ่นละมามา
เห็นเพิ่นอ๋อเห็นเพิ่นนี่เห็นเพิ่นช่วงที่ว่าหนูกลับมาจากบ้านลูกพี่เนาะหนูไปทำไปถ่ายคลิปกลับมา ประมาณก็น่าจะได้เกือบเกือบสองทุ่มเนาะ
ทุ่มสี่สิบเธอออกมาจากบ้าน
ก็เพิ่นก็เพิ่นก็แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าเพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอได้จ้ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้หันหน้าไปอันเพิ่นหันหน้าออกถนนเลย
หันหน้ารอเขาเลย
หันหน้ารอเลยนี่
โบกรถ
เพิ่นโบกรถหนูก็เลยจอด จอดปุ๊บแล้วเพิ่นเลยว่าอันอีหลาสิไปไสแม่แต่เพิ่นถามจังซี่ข้อยก็เลยว่าสิไปอันสิสิเมื่อบ้านข้าเบิดแก้วก็เลยว่าใช่ไหมจ๊ะเพิ่นก็เลยว่าติดรถไปนำได้บ่อันอันสิไปลงหนองน้ำใหญ่เพิ่นว่าหนูน่ะเฮ็ดแล้วหนองน้ำใหญ่มันอยู่ไสน่ะ
โอ้ผมคิดลุก
ข้อยก็เลยถามว่าสิพากันไปไสหนูก็เลยว่าจังซี่ไปนอนนาเพิ่นว่าก็ก็คุยกันแค่นั้นหนูก็เลยขึ้นขึ้นขึ้นก็คือเฮาก็คิดว่า
ภาพคุณผู้ชม
ก็เป็นคนแหมแต่เพิ่นก็คนคือเฮานี่แหมบ่แม่น
ขึ้นรถนั่นบ่
แม่นก็เอาขึ้นรถซาเล้งนำนี่
งวดแรกเนาะอันนั้นงวดแรก
งวดแรกนี่งวดหกเจ็ด
เพิ่นขึ้นอยู่วางใดบัดตอนเพิ่นขึ้นที่ใด
ที่เพิ่นบอกหกเจ็ด
ขึ้นอยู่บนช่วงป่าอ้อยไหมจ๊ะมันจะมีป่าอ้อยกับต้นต้นยู
อ๋อ
ต้นยูคาได้
คานะ
มันอยู่ค่ะ
หลาย
ใกล้ใกล้จะถึงตรงทางเขาหนองน้ำน่ะบ่ครับ
บ่ไกลไกลเติบ
บ่ไกลอยู่เดะเป็นกิเป็นกิโล
ไกลกันเลย
เอากินกินไปไปไป
พู้น
อืม
อืม
บ้านนี้พ่อพ่อขึ้นแล้วหนูก็บ่ได้บ่ได้ถามอิหยังหนูเพราะว่าแนมแล้วเพิ่นก็เป็นคนสิบ่มักปากมักเว้าไหมจ๊ะเฮาก็บ่อยากไปสะลอสะแหลถามหลายเนาะ
ครับ ก็นั่งมานํกันก็ง่วงเบิ่งอยู่กับแม่นเป็นคน
ก็คนแม่จ้ะต่างแต่เฮาบ่ได้คว้าจับจังซี่นะเพราะว่าในหัวตอนนั้นบ่ได้คิดอีหยังคิดแค่ว่าเฮ้ยดีเว้ยสองมีสอง
อืม
มีมีผู้เฒ่าเอา
มีสองตายายเฮามานั่งนำเฮา
มันมืดแล้วก็มีมีหมู่เนาะ
มีหมู่เพราะว่าถ้าถ้าเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นถ้าสมมุติว่ามีมีเด็กน้อยเขาเรียกหยังจังผีมาขี่ก้าวมากอะเขาเห็นเฮาสามคนเขาก็บ่กล้าเห็นหยังเพิ่นบอกหนูแน่หน้าตอนนั้นหนูคิดจังซั่นหนูบ่ได้คิดถึงอย่างอื่นเด้เด้บัดนี้เพิ่นเลยว่าไม่เอะใจตรงที่เพิ่นถามว่าอีลาว่าย้านผีแต่มาค่ำๆมืด
แม่น อา
โอ้เพิ่นถามบ่เพิ่นถามแม่
อืม
ๆถามผู้ชายจ้ะปู่นะหนูก็ตอบไปบ่คิดเลยหนูบ่ย้านผีหนูอะ
น้องณดา หนูบ่ย้านผี
หนูย้านคน
อือ
<laughs> ผีนี่หลอกแล้วก็ไปไปไปมันหนูอะแต่แต่ว่าคนเนี่ยมันมันข่มขืนมันฆ่าได้คือเขาเห็นในข่าวเนาะพ่อเนาะเขาเห็น
มามามา
แม่น
ในข่าว
ฮู้ตัวตอนไหนว่า
บ่ฮู้เลยแหละเขาเถียง
บ่เห็นเพิ่น
เฮ้อก็เห็นได้จ้ะลงรถก็เห็น
ก็โอ้ตอนลงตอนลงนี่ก็เห็น
แม่เพิ่นพ่อหนูฮอดน้องน้ำฮอดอันฮอดอันปากลองน้องน้ำน้องหนูนี่หนูก็จอด
ครับ
จอดปุ๊บปุ๊บเพิ่นก็นั่งลงเอ้ยเพิ่นก็ผู้ชายลงก่อนเพิ่นก็ถือวิทยุหนูสิแนมแต่วิทยุ คือว่ายังไงว่าเพิ่นสิอัน เพิ่นสิบ่ให้เฮาสนใจหน้าตาบ่เลยไหมเพิ่นสิเบี่ยงเบนเฮาข้อยสิไปสนใจแต่วิทยุโอ้รุ่นนี้ยังวิทยุเพิ่นก็ว่า
อืมอืม อืมอืม
ก็ความหมายก็แนมนะเพิ่นแล้วลงรถเพิ่นลงรถแล้วมายิงก็เลยยามมันกำลังสิลงเพิ่นเลยโยกมาหาข่อยมาจ้ะโยกมาเขาก็ตกใจคือเฮาก็คิดอยู่แล้วเนาะเฮาก็มีเฮาก็คิดย่านในจักหน่อยจังซี่เพิ่นก็เลยว่าอีหลาซื้อเลขบ่
มันถามเลย
เพิ่นถามเลยข่อยเลยว่าซื้อแน่บ่ซื้อแน่ข่อยเลยว่าข่อยบ่ค่อยมีเงินข่อยว่าแม่จ้ะยายอายุหกสิบเจ็ดเด้อหกสิบเจ็ดอย่าลืมเราอะ
โอ้
แล้วเพิ่นก็ย่างลงรถซาเล้งไว้จ้ะ แล้วข่อยก็แนมไปเพิ่นก็บายโบกมือสิแล้วเพิ่นก็ย่างลงไปในทางแม่จ้ะทางแยกที่เจ้าไปนาทีเนาะ
อันนั้นคือ
ครับ
อันอันที่เรามานี่คืองวดก่อนนะคะ
งวดก่อนอันนี้เป็นงวดก่อน
ทีนี้งวดนี้เป็นความฝัน
งั้นงวดนี้งวดงวดนี้
มาโซ่เลยสรุปคลิปเลยมันเป็นคลิปยาวแล้วนะ
อันนี้คือความฝันเนี่ย
ความฝันเพิ่นตัดภาพมากขึ้นมาขอขึ้นรถคือเก่าเลย
แม่นจ้ะ
แล้วก็จะลงรถแล้วก็บอกเลขที่ปู่บอกว่าเลขจะออก
แปดศูนย์ผู้ชายแต่ปูปูเป็นคนบอกก่อนว่าแปดศูนย์
ย่าบอกว่าไหน
มายอกว่าห้าหกแปด
อ่า
หนูก็เลยว่าห้าหกแปดยังห้าห้าหกแปดหนูว่า
ทะเบียนรถมีสี่ตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมแล้วก็เพิ่นก็ให้บอกว่าเลขบ้านเพิ่นอย่าลืม
เลขบ้านหนึ่งหนึ่งสามทับแปดเพิ่นว่า
แทับเก้า
ทับเก้า
หนึ่งสามทับเก้า
ไปแล้วสมองหวาน
แต่ว่าเขาเขียนเลขกันให้ซื่อๆหาหาเก้า
จ้ะ
ห้าเก้าหกนะ
ไปสมองนะ
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปดห้าเก้า
แต่ว่าเรื่องอันที่ว่าเนี่ยลูกบ่คิดว่าเพิ่นเป็นอันนี้ดอก แต่ว่าอันมีแต่คนมาบอกเนาะมีแต่คนมาว่า
ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางให้ FC สวัสดีแนวทางของแม่น้องระดานะคะ